สวัสดีนักเรียนสายชั้นป .สี่ ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในรายวิชาสุขศึกษา ส่วนสัปดาห์นี้เราขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่ สี่ กันแล้ว พฤติกรรมทางเพศ เรื่องแรกที่เราจะเรียนก็คือเรื่อง คุณค่าของความเป็นเพศชายและเพศหญิง เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยนะครับ คุณค่าของความเป็นเพศชาย เพศชายควรปฏิบัติตนให้มีคุณค่าและเหมาะสมกับบทบาทของตัวเองดังนี้ หนึ่ง แต่งกายสุภาพเรียบร้อย เหมาะสมกับเพศและกาลเทศะ สอง พูดจาสุภาพไพเราะ มีคำลงท้ายว่าครับ สาม ให้ความช่วยเหลือเพื่อนที่อ่อนแอกว่า และเราก็ไม่ควรไปรังแกเพื่อนนะครับ สี่ มีความรับผิดชอบด้านการเรียน ห้า ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน หรืองานที่ต้องใช้แรงในบ้าน เช่น ปลูกต้นไม้ ยกของหนัก หรือกิจกรรมต่างๆ นะครับ เป็นต้น หก มีความเป็นผู้นำ และปฏิบัติตนเหมาะสมกับวัฒนธรรมไทย เช่น ไม่ถูกเนื้อต้องตัวเพื่อนผู้หญิง และกล้าแสดงออกความคิดเห็นในสิ่งที่ถูกต้องนะครับ เจ็ด ไม่เลียนแบบพฤติกรรมของเพศหญิง แปด ให้ความเคารพพ่อแม่ผู้ปกครองครูอาจารย์ เก้า มีน้ำใจและรู้จักการเสียสละให้ผู้อื่น คุณค่าของความเป็นเพศหญิง เพศหญิงควรปฏิบัติตนให้มีคุณค่าและเหมาะสมกับบทบาทของตัวเองดังนี้ หนึ่ง แต่งกายให้สุภาพเรียบร้อย เหมาะสมกับเพศและกาลเทศะ สอง ไม่เล่นคุกคีใกล้ชิดกับเพศชาย สาม ฝึกการเป็นผู้นำและรู้จักช่วยเหลือตนเอง สี่ พูดจาสุภาพไพเราะ มีคำลงท้ายว่าคะ ห้า ช่วยเหลืองานของครอบครัวอยู่เสมอ หก ปฏิบัติตนเหมาะสมกับวัฒนธรรมไทย เจ็ด ไม่เลียนแบบพฤติกรรมของเพศชาย แปด รู้จักแบ่งปัน เสียสละ และมีน้ำใจกับผู้อื่น ส่วนใบงานในสัปดาห์นี้นะครับครูโต้งนะครับก็ให้นักเรียนเนี่ยตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้อง โดยข้อที่หนึ่งนักเรียนบอกคุณค่าของความเป็นเพศชายมาสองข้ออ่าข้อที่สองนักเรียนบอกคุณค่าของความเป็นเพศหญิงมาสองข้อ ใครจำไม่ได้ ย้อนกลับไปดูคลิป ช่วงกลางหรือช่วงบนๆนะครับ เพราะฉะนั้นคิดว่าไม่น่ายากนะครับ ช่วงนี้นะครับครูโต้งก็อยากให้นักเรียนเนี่ยดูแลสุขภาพกันด้วย ไปไหนมาไหนอย่าลืมสวมแมสแล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์ไปด้วยนะครับ เรียนแล้วก็อย่าลืมติดตามครูโต้งด้วยนะครับ อาจจะมีข่าวสารอะไรมาชี้แจง และก็อัปเดตคลิปใหม่ๆ ส่วนสัปดาห์นี้ครูโต้งก็ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้ แล้วเราไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ